หลายรุ่นแล้วผัก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงาน ต่างดินแดนทั้งเมืองนอกเมืองหน้า ทุกสาขาอาชีพนะครับ สมนี้ลุงอ้วนมา เยี่ยมยาม พ่อใหญ่ ผู้เบิ่นเฮ็ดมักเกษตรนอนไห้นอนหน้า ปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงงัวพี่น้องพูดของงัวเพิ่น เดี๋ยวลุงอ้วนจะพาไปเบิ่งงัวเพิ่นจังหน่อย เดี๋ยวนี้เพิ่น มาส้มสวน เพิ่นอยู่ พ่อใหญ่นิด บ้านน้องหอยหมู่แปดตำบลหนังโพ้นพิสัยหนองคายเฮ้ยยืนอยู่พี่ อาประตูสวัสดีครับ
เออวัดดีวัด
สวัสดีครับพอทายกวัด คน เพิ่นว่าไก่ปลาเพิ่นออกมาเตียไก่บ้านไก่บ้านเพิ่นเลี้ยงไว้ เพิ่นสี่เบิ่งไก่ <laughs> เอาเบิ่งไก่ต้องเบิ่งผักซะก่อน เพิ่นปลูกผักเขาไปส่งอัน ในบ้านซุมื้อซุมื้อพี่น้องเอ้ยปลูก ผักหยังแหน่บ่พุ่นอ่ะ
ผักบุ้งผัก
ฮะ
สลัดกะหล่ำดอก
โอ
บักทั่ว้
อันนี้มันเป็นผักสลัดนี่เนาะ
แม่น
ก้าไม้ก็มี
สลัดแก้วก็มีสลัดธรรมดาก็มี
แต่ละเช้า เพิ่นมีรายได้ สู่เช้าสู่เช้า นอกเหนือจากเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ <laughs> เพิ่นบ่ยบ่ใส่ยาเคลียได้เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขายแต่ผักแต่หญ้าใส่อยู่นี่ล่ะบักทั่วบักแตงก็มีพุ่นอ่ะ โอ้ มื้อเช้าเอาผักยังไปส่งแล้วพ่อตู้
สลัดแก้วกับกะหล่ำ กะกะหล่ำดอก
อ๋อได้เช้าเท่าไรแต่ละเช้า
เข้าใจไม่เศร้าสองร้อย
เออเช้าละสองร้อยสามร้อยอยู่ขังต่ำมันวะ
อัน
เช้าไรวันหมานกัน
มืออื่นเศร้าก็สิบักทั่ว
เอออื่นเช้าบักทั่ว
บักบวบ
ถึงแปลงเทิงกันยังสลัดบ่เออยังก่อน
สลัด
คะน้า
แปลงเทิงกันกะหล่ำดอก
โอ้กะหล่ำดอกโอ
อันนี้บักพ้ริกก็มีอยู่หันบักพริกกับปลาหนึ่งอยู่หัน
วิถีชีวิตคนเฮ็ดเกษตรพี่น้อง ผู้เฒ่านอนหน้าเลี้ยงงัว
อันอันให้อันอันให้อันบนหันเต็มให้หน้านั่นบักบวบเนี่ยกำลังขั้นเชียสีออกดอกแล้วหัน
อืม
เออนี่น้ำมันนี่กับบักบวบ
บักบวบ
อยู่อยู่บนพุ่นกับบักบวบสิไปเก็บอยู่
ย้ายไปใส่ละย้าย
ยายอยู่บ้าน <laughs>
เอา มีตายนอนหน้าเฮ็ดเกษตรอีหลีตัวนี่ปลูกผักอีหลีตัวนี่
แม่น
ไปเบิ่งงัวดูประตูไปจักตัวงัว
นวดเจ็ดแปดตัวนี่นะ
เจ็ดแปดตัวเอาเวลาได้ไปเลี้ยงบ้านเนี่ยเอา
เขาปล่อยไปน้ำมันนี่แหละ
โอ้ให้ลูกสาวบ่
เมื่อคุ้มมาเลี้ยง
ฮะ
เมื่อ
โอ้ ให้ลูกเลี้ยง
อันนี้ให้ให้นี่ให้นี่ว่านหยา
ผู้พ่อนี่ หญ้าบ่ได้หญ้าหยังพ่อตู้นี่
หยาพันนี่ยังดอก
โอ้เบิ่งหญ้าแล้วโอ้หญ้าใน หญ้าใน โอ้เขามีหญ้าปลูกหญ้าไปถึงงัวอย่างดี
อันนั้นบอกคงเตี้ย
<laughs> โอ้ยเลี้ยงงัว เอาปีไก่ก็ว่าขายเบิดแล้วบ่ทันขายตัวนี้ไหม
บ่ทันเบิด
ฮะ
บ่ทันเบิด
พอนเบิด ยังจักตัวบ่นี่
เนี่ย แม่เขาขาวใหญ่ๆมีได้นอนอยู่นอนทั้งเลย
โอ้ยนอนให้นอนหน้า หวานซ้อนผูหอดดอกไม้ดอกตอกเห็บพวงมาหลอกมาไล่ เอาในงัวนมมาใส่งัวนมก็มีตัวนี้ สอดแม่งเลยนี่
มันบ่มีงัวน้องมันพันมาทางไหนดอก
ฮะ
พันมาทางไหนดอก
โอ้
งัวมูนี่ไก่มูนี่มันขึ้นปลายไม้พุ่นเล่น
โอ้เพิ่นเพิ่นมีเสียไก่ปลา
ไก่ป่าขมีอยู่น้อยกว่ามาตีกันแล้ว
ว่า
เออ
ไก่ปลา
เออ ตัวตัวมันบ่ใหญ่ดอกจะวางเก่ง ไก่ซุ่มนี่ย่านมันเบิดนี่
โอ้อันนั้นพี่ไก่ประตูขายตัวงัวเหรอ
ขาย
ขายบักเทิกบ่
ขายบักเผือก
เออโอ้บักงัวนมหน่อยสอดพอบ่นี่ฮะ
อันอันอันนั้นแม่แม่ขาวแม่ใหญ่ได้ซ้ำกันกับตัวฝุ่น นอนอยู่
งัวไผผสมให้ประตูคือได้เป็นงัวดัง
มันมันผสมคอกมันล่ะ
ฮะ
ตัวตัวผสมขายแล้วล่ะ
ว่า โอ้ขายขายบักพอพันออก
แม่น
มันมีงัวหน่อยได้งัวไผมาผสมอีกนี่คือออกมาคนละกิเลส
มันก็ยังว่างัวตัวอยู่นี่มันลักเสื่องกันเนาะ
ว้า เออ โอ้ปีไก่ ในงัวหน่อยสองสามตัวตัวปีนี้ไหม
แม่น
มีแต่งัวไทยกลาง
ทั้งพี่กับมีผักอันทั้งผักทั้งมะฮงเตี้ยอยู่ทั้ง
ตัวไหนสิขายประตูนี่ตัวไหนสิเปิดราคาขายนี่
ว่าทั้งหกดอกงัวถือโคตรงัวถือ
ฮะ โอ้งัวถือ <laughs> สิไปเลี้ยงซ้ายงัวถืออะไรเขาก็ขายออกตัว
ทั้งนี้ทั้งหมกพริกทั้งผักอีกเรื่อง
ฮะ ผู้เฒ่านอนหน้าเฮ็ดเกษตร
ไปเบิ่งเกี้ยวกล้วยใหญ่บ่
หารายได้
ฮะ
แต่ละเช้านี่ เช้าละสี่หาร้อยพี่น้อง รอหาใส่แต่เงินผู้เฒ่า บ่ฮัดกินดอกแล้ววะ <laughs>
มันสิได้พอเดียน
เออก็จะฮอดเดือนมาว่า <laughs> เดือนเท่าไหร่เขาให้ซุมื้อนี่ ฮะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพิ่นให้เดือนเท่าไหร่ซุมื้อนี่
ขันขันไม่ตะกอนมันดิน เจ็ดร้อยแปดร้อย
เดี๋ยวบ่เบิ่งเฮียเบี้ยยังชีพ
แม่น
โอ
มันเขาเข้าบัญ้ชีให้
ขายแต่ผักใส่
แม่น
โอ้
อันพุ่นก็มีแต่ผักคนนี้บ่
ผักอีหยัง
นี่ก็แม่นทั้งทั้งนั้นกับทั้งนั้นก็แม่น
บ่ห่วย โอ้แต่พ่อเพิ่นเอาไปขายสู่เช้าสู่เช้าแล้วไหม
นี่ บักพริกก็มีพุ่นกำลังสิสุก นี่นี่ก็แม่น
อันปลาอันกะเลี้ยงปลาบึกขายบ่หรอบ่ปลาบึกสูบขายบ่หรอวะ
ปลาบึกเอาขึ้นวัง น้องสาวมาหันในได้สิบกิโลสี่ขีด
โอ้ตัวแต่ละตัว ตัวละสิบกิโล
สิบกิโลกว่า
โอ้ปลาบึก
นี่ครับทั้งมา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 มึงปีกล้วยไงมามึงเคี้ยวกล้วยไงบัดกล้วยไงกำลังฟันอยู่
กล้วยไงอยู่ซอย
เนี่ย ปีเคี้ยวเคี้ยวมัน อ่ะ อ่ะ
โอ้หมากล้วยนี่บ่โหดถึงประตู ฮะ กล้วยยังเขาเอิ้นกล้วยยังนี่
กล้วยสม
กล้วยส้มบ่
แม่น
เอ
ทั้งที่ก็มีอีกได้ผักบ้าง
อ
ปลูกคนนี้เนี่ยมันหด
อ๋อส้มสวนพี่น้องส้มสวนผู้เฒ่าพายางส้มสวน อยู่ซื้อบ่ได้บ่ท่าน
อันอันนี้พัก
อันนี้รอแต่เงินผู้เฒ่านี่เบี้ยยังชีพบ่ทันกินดอกท่าน
อันนี้พักเป็นพักเป็นขี่ข้านหดมันเมื่อย
เออ
พี่อีกทั้งพี่ก็มีผักพี่แม่นเบิด
เออพวกน่ะ ผู้เฒ่ามาหาแล้วพายางส้มสวนโลด มีทุกแนวปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกตัวนี้ขายพร้อม
แม่น
อ่า กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน
อันนี้วันล่างผักเอาไปส่ง
ได้ขายพร้อมพวน
พริกผักไปไปสิ
พื้นที่นี่ปล่อยให้ว่างบ่ได้ตัวนี้ โอ
บักบักม่วงกำลังเป็นด้อกบักม่วงพันธุ์กำลังเป็นดอกแซวละ สาปลาก็มีกินลงไปรดดิ
เออปลากระบี้ ปลาบึกตัวเท่าไรจักโลก็แต่ละตัว
สิบโลสี่ขีด
โอ้สิบกิโล
เออ
สิบกิโลครึ่ง สิบกิโลห้าขีด ปาดตัว
อ่าโทษที
เรียกจักปีแล้วคือได้หอดสิบกิโล ปลาบึกไหม
สองสามปีนี่แหละ
โอ้สามปีต่อสิบโล
แม่น
โอ้
ปลาดุกปลาคอก็มีเบิดถึงแล้วปลาเด้ปลานิลปลาในมีเบิด
เอา เปียงน้ำท่วมหอดสาของบ่นี่ประตู
มันตายเบิดเห็นบ่พุ่นพุ่นพุ่น
เอาคนหอดพี่เตี๋ย ปาด
อันกระตะไคร่น้ำฟังนี่แม่นเบิดมันท่วมตายเบิด
เออ
พ้นหน่วยหันท่วมยังแต่หน่วยเท่ามันพ้นหน่วยหันท่วมเบิด
<laughs> หน้าเพิ่นบ่ไกลจากถ้ำพี่น้องเป็นลำห้วย ท่วมคักอยู่
คันขึ้นอีกสามสิบเซนท่วมคอกงัว
โอ้ <laughs>
พุ่นตีนมันอยู่พุ่นน้ำพุ่นพุ่น
โอ้คนกล้วยก็อ้อมสาเลยตัวนี้ไหม ขายถึงกล้วยก็เอาขายทุกแนว
นี่ อันนี้ปลาบุบวบอีกด้วย <laughs> ให้ได้นี่
แม่ให้หน้าก็บ่ให้ว่างปลูกบวบแซวซะ
ปลาบุบวบ นี่
เผาน้ำหอมก็มีเป็นหมากไว้เผา
บ่
โอ
น้ำมันหลายต้นอ้ยู่พวกเขา
ครับ
ซุ่มซุ่มน้ำท่วมตายก็มีซุ่มต่ำๆบักเขา
อืม
กล้วยบักฮุงซุ่มนั่นตายเบิด
โอ
ฮุง้ น้ำมูนี่น้ำมันแซ่นี่ตายเบิดบักฮุง
เออ
เนาะนี่แม่นแม่นน้ำท่วมตาย
ผู้เฒ่าผ้าส้มสวนพี่น้อง ส้มสวน เพิ่นเลี้ยงงัว ฮอดอยู่ไฮ่อยู่นา สร้างรายได้แต่ละเช้านี่ บ่ได้เงินบ่เป็นตาอยู่ท่านเขาไปส่งร้านค้า
ยังมีเศร้า
เช้าละห้าร้อยหกร้อย
ไปยุ่งซี่แหละเฮ็ดจังซี่แหละ
ตามวิถีชีวิต คนบ้านนอกของหน้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเราอยู่โขกอยู่ป่าอยู่ทงอยู่ทา นี่เป็นเยี่ยงอย่าง ให้ลูกให้หลาน บ่เป็นเฒ่าย้อนเกิดดนอยู่ซื่อเฒ่าไม่ได้อยากเฮ็ด <laughs> เฒ่าไม่ได้อยากเฮ็ดแนวอยากได้ งัวก็มี
มีแนวสิเฮ็ดแล้ว
เออ ขายบ่ได้หรอกเด้ประตูงัวช่วงนี้
มันถือโพด
ฮะ
มันถือโพด
ถือโพด
แม่น
โอ้ก็เลยบ่ทันอยากขาย
แม่น
เลี้ยงเอาขี่มันอยู่เนี่ยติ
แม่น
โอ้งัวขาวแม่นี่ไหม ประตู
มันแม่ใหญ่วะ
นี่ไหม เบิ่งดู
บ่ทันได้ลูกด้วยนั่น
ฮะ
แม่แม่สาวด้วยน่ะ
ใส่ประตู
แม่ขาวนี่
ไปเบิ่งดู
มันบ่ทันได้ลูกด้วยน่ะ งัวแม่สาวอยู่
โอ้ งัวลูกแรกบ่ เมื่อแม่สาว
น้องตัวตัวขายไปตัวพูนล่ะ
มาดิประตู
ฮะ
น้องตัวไหนตัวตัวผู้ตัวขายไปเห็นบ่
เออ ตัวผูตัวมันเซิงหมูได้ได้นี่
อืม
มันมันบ่ทันได้น้องนี่นี่
เป็นงัวแม่สาวอยู่
แม่น
ปาด สูง ผมร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบบวกตัวนี้ ปาด ว่ามันขายงัวเบิดแล้วผู้เฒ่าปล่อยงัวออกเบิดว่างัวถือกว่าท่าน ขายแต่พอพันตัวเดียว
ตัวตัวตัวนี้กับน้องตัวนี้
อืม
นี่ นี่ตัวนี้น้องตัวนี้นี่ตัวนี้
โอ้ เขาก็ปล่อยเลี้ยงกินเฟี้ยงแห้งนะมื้อเนี่ยเตี้ย
กินเฟี้ยงแห้งน้ำมูนี่ล่ะ
อืม
บ่ได้กินยาหรอก
<laughs> ต้นกล้วยก็ไม่ได้ซับให้มันติประตู
เขาก็ทำต้นไหนตัดตัดสิตัดแล้วเขามาสับให้อยู่
อืม
ดูสิแล้ว น้ำสาดน้ำเป็นมึงสิ
ปลาก็บ่ได้ลงที่น้องซุมื้อนี่ เซาลงแล้วบ่
โอ้ยตะกี้นี่กินบ่ดอก
หนูก็บ่ได้ห่าง
เศร้าเศร้าขาเขาแล้ว
<laughs> เซาขาแล้ว
แม่
<laughs> เสี้ยนหนูเก่าดิพี่น้องเอ้ยเก่าดิพอนิดนี่พอยากกินหนูพุกมาโลด
ปลาปลาก็เลยเอารถอีแตกแก
เออปลาก็ บ่เฮ็ดรอบปลารอบนี่โอ้ย
ปลาข้าวตัวเจ็ดแปดแปดโลเอามากินเบิดเลย
เออ เสี้ยนปลาเก่าเสี้ยนล่าหนูเก่า
เศร้าแล้วเศร้าสั่งกรรมแล้วเศร้าสั่งกรรมแล้ว
ซุมื้อเซาแล้ว เออเซาเฮ็ดเขาแล้วปลูกผักขายอย่างเดียว
แม่น แม่น
โอ้แต่ผันมาเป็นพอทายกวัดนี่ ละลดเลิกแล้วเลี้ยงการข่าวซะ
แต่หนูแต่หนูก็ว่าเศร้าจับแล้ว
ฮะ เอาบัตรปลาบึกเฮ็ดอยู่ปลาบึก
เอาเอาเลี้ยงไว้
โอ้นั่นปลาเลี้ยง
เขามาหาเอง
โอ้ปลาเลี้ยง
เขาลงมาหาเอาเองบ่ได้บ่ได้หาเขาด้วยล่ะ
โอ้เฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาเลี้ยงไว้
สูบสูบน้อยนี่เอาไปปล่อยอยู่วัดสามสี่ตัวตัว
โอ
กับป้ลานินกับปลานินแดงปลา ตะเพียนเอาไปปล่อยวัดมันน้อย
ปลานิ่นปลานิ่นทับทิม
เออ
โอ้
ปลาตะเพียนเอาไปปล่อยอยู่วัดมันน้อยตัวนี้ปลาในปลาปลาตะเพียนปลาอัน
อืม
นี่มึง
ว่าบักฮุงเตี้ยเพิ่นก็เป็นหมาก โอ้ยต้นเตี้ยที่ก็เป็นหมากที่ประตู
แม่นสูงบ่สูงแล้ว
โอ้ ผักไส้ใหญ่ก็มี
แม่นคุณเนียว
เอาสู่แนว
สิสิลงไปวัดได้บ่นี่
เอาสู่ยางครับผม
สิบ่ทันหมู่
เอาประตูขอบคุณหลายนะประตูนะครับผม
โชคดีโชคดีโชคดี
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆ ผมก็ที่กลับระบาดพอตู้ไปแล้ว เป้าสิไป วัดไปว่ามาพี่น้องได้เวลาแล้ว
เอาของ ฮับฮับเพิ่นพร้อมนี่ฮับนี่กินแล้วฮับเพิ่น
<laughs> เอาเอาใส่แล้วประตูเอ้ย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ท่ายก เพิ่นนอนอยู่ไฮ่อยู่นา เลี้ยงงัว ปลูกพืชปลูกผัก ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนาเนี่ย ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วน ลุงอ้วนก็เป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องคนทำงาน ใส่แรงงานบ่ว่าสิในประเทศต่างประเทศก็ขอให้ลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรง หาเงินก็ได้เงินโศกๆวันมานเบิดสุผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ